ทีนี้คุณผู้ชมคะต้องดูนะกินเจปีนี้เนี่ยเขาก็มีข้อมูลที่เป็นข้อมูลจาก ทางด้านการสำรวจออกมาเนี่ยนะคะว่าคนเนี่ยจะกินเจน้อยลงด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้เดี๋ยวพาไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าทางด้านรองศาสตราจารย์ดร.ธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วก็ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจแล้วก็ธุรกิจที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยก็มีการเปิดเผยผลสำรวจค่ะรวมถึงพฤติกรรมการใช้จ่ายของประชาชนช่วงกินเจปีนี้เนี่ยบอกว่าภาพรวมเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทุกวันนี้เนี่ยนะคะทำให้การกินเจเนี่ยลดลงกว่าปีที่แล้วสาเหตุเนี่ยก็มาจากภาวะของเศรษฐกิจที่ไม่ดีค่าครองชีพที่สูงแล้วรองลงมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของผลกระทบแล้วก็ความกังวลจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ไม่รู้เหมือนกันไงว่าเอ๊ะโควิด -19 เนี่ยมันจะบานปลายจะต่อเนื่องไหมแล้วก็กลัวเรื่องเกี่ยวกับการจับจ่ายในอนาคตไปจนถึงเรื่องของสถานการณ์คนว่างงานคนตกงานก็เยอะแล้วคนก็มองว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าจะกินเจเนี่ยนะสินค้ามันอาจจะมีราคาแพงหรือเปล่าล่าสุดเนี่ยก็มีปัจจัยลบเพิ่มมาเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมอีกด้วยทีนี้ค่ะปัจจัยต่างๆที่ดิฉันบอกมาเนี่ยคนก็เลยมองว่ากินเจปีนี้ไม่น่าจะคึกคักแล้วก็คาดว่าจะมีเงินสะพัดลดลงจากปีที่แล้วจาก 46,000 ล้านบาทจะเหลือ 40,000 ล้านบาทนะคะซึ่งก็เป็นการจับจ่ายใช้สอยที่มีการขยายตัวเนี่ยติดลบ 14.5% นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะคุณผู้ชมที่การขยายตัวติดลบในรอบ 14 ปีค่ะ ส่วนแหล่งที่มาของเงินสำหรับใช้จ่ายในช่วงกินเจเนี่ยนะคะก็สังเกตว่าประชาชนเนี่ยต้องการใช้เงินเยียวยาที่ได้จากภาครัฐมากขึ้นกว่าปีที่แล้วจาก 0.4% เป็น 7.2% นะคะก็สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการของประชาชนที่ต้องการเงินเยียวยาจากรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยมากกว่าจะใช้เงินออมส่วนตัวขณะที่พฤติกรรมการเดินทางไปทำบุญตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆช่วงกินเจเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ 30.6% เนี่ยก็นิยมไปกินที่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีรองลงมาเนี่ย 27.8% ก็นิยมไปที่ภาคใต้รวมถึงที่ภูเก็ตแล้วก็ที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็ที่สงขลาด้วยนะคะ
จริงๆที่ภูเก็ตเองเขามีการจัดงานใหญ่ทุกปีใช่ไหมปีนี้เขาก็มีการปรับมาตรการถามว่าเขาจัดไหมเขาจัดนะแต่เขาเพิ่มเรื่องของมาตรการควบคุมโรคโควิดไปไอศาลจงศาลเจ้าที่จะมีพิธีกรรมต่างๆม้าทรงพี่เลี้ยงต่างๆเนี่ยทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบ2โดสก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ครบ2โดสก่อนถึงจะไปร่วมพิธีได้แล้วระหว่างที่มีการจัดงานเทศกาลกินเจทั้งหมดทั้งมวลที่ภูเก็ตเองเนี่ยเขาต้องตรวจหาโควิดใช้ ATK ตรวจก่อนจะเริ่มวันจริงๆของกินเจ1วันและตรวจซ้ำครั้งที่2ครั้งที่3ตรวจไปถ้าเกิดว่ามีใครเข้าข่ายต้องสงสัยก็จะส่งตัวไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลแล้วก็กักกันโรครวมทั้งถ้ามันมีคนเป็นจริงๆอ่ะเขาจะงดจัดงานไปเลยแล้วก็เหลือเท่าที่จำเป็นอะไรแบบนี้นะฮะบรรยากาศที่ภูเก็ตย้ำว่าเขาจัดนะเขาจัดแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็คัดกรองเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 มากขึ้นแต่ว่าการแสดงอภินิหารต่างๆที่เขาจะเอาเหล็กทิ่มมานะงดกันไปก่อนเพราะว่าป้องกันเรื่องของโควิด -19 ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศกินเจที่เอามาฝากกันนะก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ